ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าใครที่ยังไม่ได้ชมซีรีส์ Moon Knight episode สุดท้ายนะครับ กรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับ เพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์เรื่องนี้ครับ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการที่จะทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คุยกันหลังดูซีรีส์ Moon Knight episode สุดท้ายครับ ก่อนอื่นทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าคลิปคุยกันหลังดูเนี่ยเป็นคลิปที่ไม่ได้บอกรายละเอียดชัดเจนเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ประเด็นต่างๆของเนื้อเรื่องนั้น เราจะไปพูดถึงกันในคลิปประเด็นสำคัญความเชื่อมโยงและก็ Easter egg ครับ จุดประสงค์ของคลิปคุยกันหลังดูอยากให้ทุกคนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ คอมเมนต์ให้มากๆครับว่าเจออะไรกันบ้าง มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง อยากเป็นพื้นที่หนึ่งให้กับทุกๆคนมาพูดถึงซีรีส์ Moon Knight episode นี้กันครับ ยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ปิดฉากไปอย่างเรียบร้อยนะครับกับซีรีส์ Moon Knight ซีซั่นแรกครับ ซีรีส์ Moon Knight แต่เดิมเนี่ยจะไม่มีซีซั่นอื่นอีกแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่าเราจะได้ชมซีรีส์ Moon Knight ซีซั่นที่ 2 กันต่อครับ เพราะว่าเนื่องจากกระแสเนี่ยดีมากๆนะครับ ดังนั้นเราต้องมาลุ้นครับว่าซีซั่นที่2เนี่ยจะมีมาเมื่อไหร่และก็จะออกมาในรูปแบบไหนครับ หลังจากดูจบแล้วเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าสนุกมากครับ มีเซอร์ไพรส์ให้กับเราตอนท้ายด้วยนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะปิดไปก่อนครับ แต่ซีรีส์เรื่องนี้มี end credit ตอนท้ายให้เราได้ชมด้วยนะครับ ถือว่า MCU วางเรื่องราวของตัวละคร Moon Knight ได้อย่างแยบยลนะครับ แล้วแน่นอนครับ ตัวละครตัวนี้สามารถไปแจมกับหนังเรื่องอื่นๆ ในอนาคตของ MCU ได้อย่างแน่นอนนะครับ เราต้องมาดูกันว่าความเชื่อมโยงของ Moon Knight ที่จะเอาไปพูดถึงในหนังเรื่องต่อๆไปของ MCU ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะมีอะไรหลังจากนี้ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่ MCU ปล่อยของเด็ดมาให้เราได้ดูครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness รวมถึง Moon Knight episode สุดท้าย ที่บอกได้เลยนะครับว่าเราได้เห็นฉากแอคชั่น ฉากต่อสู้ ฉากแปลงร่างต่างๆของ Moon Knight ของ Mr. Knight รวมถึงก็มีการเซอร์ไพรส์ที่เราได้เห็น Layla เนี่ยเป็นร่าง Avatar ของเทพีเทวเรตครับ ซึ่งก็ออกมาในชุดที่มีปีกสวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับผมด้วยเช่นกันครับ ชุดของ Layla เนี่ยนะครับเป็นการดีไซน์ที่ผสมผสานความเป็นฮีโร่ความเป็นเทพของอียิปต์ได้อย่างลงตัวมากๆครับแต่แน่นอนครับ เรื่องราวของเจคล็อกลี่เราก็ได้เห็นเขาจริงๆแล้วแหละครับ ซึ่งเจคล็อกลี่เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นร่างหนึ่งของ Marc Spector นะครับ ซึ่งมาร์คเองก็ยังไม่รู้ตัวว่ามีร่างนี้อยู่ และ Khonshu ก็ร้ายครับ บงการร่างนี้แอบซ่อนเอาไว้ และก็เหมือนเป็นเพื่อนของเขาด้วยครับ
นี่เพื่อนข้า เจคล็อกลีย์
ซึ่งก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าเราได้เห็นเบาะแสของเจคล็อกลี่มาตั้งแต่ EP ที่ 1 แล้วนะครับ สังเกตจากลักษณะการสั่นของภาพ หรือการทำภาพตัดของ Marc Spector เนี่ยตัดมาทีไรเนี่ยเจอฉากหลอนๆ เจอฉากโหดๆเนี่ยนั่นแหละครับ คือเจคล็อกลี่แน่นอนครับ แต่เรื่องราวซีรีส์ยังไม่ได้พูดถึงอย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ กลับมาพูดถึงอย่างชัดเจนก็คือใน end credit ของ EP ที่ 6 นี้แหละครับ ที่ Khonshu นั้นเนี่ยเปิดเผยแล้วนะครับว่าตัวละครตัวนี้คือเจคล็อกลี่นั่นเองครับ พูดง่ายๆนะครับ ฉากไหนที่มีการต่อสู้และเลือดอาบเนี่ยเจคล็อกลี่ทั้งนั้นครับ ฉากที่ผมรู้สึกดีมากๆก็คือการที่เราได้เห็นสตีเวนแกรนต์เนี่ยได้กลับมาให้เราได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ Marc Spector ได้ออกมาจากทุ่งแห่งรีสและก็ได้ไปพบกับสตีเวนแกรนต์ที่ทะเลทรายนะครับ ฉากนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าเป็นการบอกความในใจของ Marc Spector ที่มีต่อตัวตนของสตีเวนแกรนต์ครับว่าเขาเนี่ยรักตัวตนนี้มากแค่ไหน
ดูเยินมากเลยเพื่อน ตั้งแต่วันที่นายมา นายช่วยฉันไว้ แต่ยังไงฉันก็ไม่ทิ้งนาย มาร์ค สตีเวน
ถ้ามองในมุมหนึ่งก็คือการที่เรารักตัวเองเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วกับสิ่งที่มนุษย์ควรจะทำนะครับ ดังนั้นเนี่ยฉากนี้จึงเปรียบเสมือนว่าเมื่อใดที่เรารักตัวเองแล้วเนี่ยเราจะสามารถเรียกความเป็นตัวเรากลับคืนมาได้นั่นเองครับ แน่นอนนะครับใน EP นี้เราเห็นตัวตนของเทพี Ammit ซึ่งได้รับการปลดปล่อยจากฮาโรเป็นที่เรียบร้อยครับ และ Dr. Arthur Harrow ก็ได้กลายมาเป็นผู้รับใช้เทพี Ammit ตามเจตนาที่เขาอยากจะเป็นมาตั้งแต่ต้นครับ เราได้เห็นฉาก Khonshu ปะทะกับ Ammit นะฮะ หรือแม้แต่ฉากที่ Moon Knight สลับร่างกับมิสเตอร์ไนท์ต่อสู้กับฮาโลครับ รวมถึงมีกองกำลังเสริมอย่าง Layla เนี่ยที่แปลงร่างเป็น Avatar ของเทพีเทวเลตกับชุดที่สวยงามตามที่ผมพูดไว้ข้างต้นเนี่ย มันมากๆครับกับ EP นี้ครับ ฉากบู๊ฉากแอคชั่นฉากที่หลายคนไม่ได้เห็นมา 2 EP ก่อนหน้านั้นเนี่ยซึ่ง EP ที่ 6 ก็มีฉากแอคชั่นมาอย่างเต็มรูปแบบมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าหลายๆคนรู้สึกเหมือนกันไหมว่าในช่วงตอนใกล้ๆจบเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนมันจะพีคแต่ก็ยังไม่สุดครับแต่พอมาเป็นช่วงตอน end credit ที่มีการเปิดตัวเจคล็อกลี่เนี่ยแอบเวอร์เหมือนกันนะครับว่าจะมาในรูปแบบนี้รวมถึงท่านั่งของ Khonshu ใส่ชุดสูทอะไรเนี่ยเหมือนใน comic มากๆครับถือได้ว่า MCU จัดให้เราแบบสุดๆใน EP ตอนสุดท้ายนี้เลยนะครับรู้สึกว่าหลายคนเนี่ยนอนตายตาหลับแล้วนะครับที่เราได้เห็นเจคล็อกลี่ปรากฏตัวแล้วนั่นเองครับ Khonshu เองก็เล่ห์เหลี่ยมเยอะนะดูเหมือนจะทำตามที่มาร์คบอกแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็เหลี่ยมจัดเหมือนกันนะครับเก็บตัวละครตัวนี้เอาไว้โดยที่มาร์คกับสตีเวนไม่เคยรู้เลยทีเดียวครับจากการปรากฏตัวของเจคเนี่ยถือว่าได้ใจผมมากเลยนะครับ
ดูแล้วหมอคงไม่ได้รู้มากเท่าที่หมอคิดนะ แต่เราอยากออกไปกู้โลก บุยบุยบายบาย
เอาเป็นว่า EP สุดท้ายเนี่ยผมถือได้ว่าสมการรอคอยครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่น การดำเนินเรื่องต่างๆเนี่ยกระชับฉับไวนะครับรายละเอียดต่างๆของเรื่องราวนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคลิปต่อไปกับคลิปประเด็นสำคัญความเชื่อมโยงและก็ Easter egg นะครับอัครขอไปดูอีกสัก 2-3 รอบทั้งเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษและก็เวอร์ชันภาษาไทยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์ Moon Knight episode สุดท้ายแล้วก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ